บึ้ม บึ้ม เวลาหมด มันสนุกว่ะตอนที่กดบึ้มบึ้มอ่ะ เออ ตกลง อ๋อเหลืออีกรอบนึงนะ ไม่รู้มันจะทบรอบพรุ่งนี้เปล่าวะ ถ้าเราไม่เล่นรอบเนี้ยพรุ่งนี้มันจะได้อีกไหมอะ มาเล่นให้ครบไป เพลินแหละดูออกอะ หกสิบมีเวลาให้หกสิบวิก็หนึ่งนาทีฮะ บึ้มบั้มซัมบาลาเฮ บึ้มเบ้ซัมเบเลฮัม มามือตายมือตายมือมือตาย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เออเรียงสลับผิดก็ไม่เป็นไรหรอกแค่แบบ มันก็แค่สั่นกระดืบกระดืบกระดืบเนี่ย อันนี้ดูยากนะ อืม บุ้ม ถ้าเราทำอะไรไม่ได้เราก็แค่ปล่อยให้เวลามันหมดไปแค่นั้นแหละ ใช่ไหม ใช่ป่ะ เอา เอาละเอาละเอาละ มันก็แค่สลับหาคู่นะ จึ๊ดจึ๊ดอ๋อวันนี้ก็สลับได้นี่ ก็ลองสลับดูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ก็แค่สลับ สลับสลับสลับระเบิด ไม่มีระเบิด โอเค รอบนี้ได้น้อยมากตื้อตันครับ อ่ะใครอยากเล่นก็มาลองดูแล้วกัน อย่าลืมเลือก skin กันนะครับกดรับวันที่หนึ่งนะเลือกพี่แนะนำให้เลือกกล่องสี พี่แนะนำให้เลือก ทำไมตัวนี้ไม่มีสีอะไรเลยวะ ตัวนี้ไม่มีสีชมพูกับสีแดงเลยพี่เลือกสีชมพูสีแดง เพราะว่ามันจะได้ skin ที่มัน มีเอฟเฟกต์หมดไงสีแดงนะสีแดงดีสุด สีชมพูรองมา สีชมพูมีโอกาสได้สีสีไม่มีเอฟเฟกต์สามแต่เลือกสีแดงอันดับหนึ่งเลย อ่ะเดี๋ยวพี่ลองไปเอาโค้ด หน่อยสิ สลับไอดีปุ๊บเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเราใส่โค้ดมันจะได้ติงไหม วันนี้มี quest ป่าววันนี้ เออไอ้ไอ้นี่พี่แลกไปแล้วนะรีบมาแลกมันกันนะ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนหมดแน่เลยน้องๆไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย น้ำก็ไหลอีกเนี่ยพี่แลกไปแล้วนะมันแลกได้สามอันนะ เนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้มันจะใช้แลก skin มันต้องใช้เห็นไหมเป็นอันนี้แทนเห็นไหม โทเค็น วี พี แทนแทนไอเหรียญตำนานที่ไม่มีประโยชน์ แต่มันให้แลกทีละสามอันเองอ่ะเออ ก็ต้องรอไปก่อน อ่ะเดี๋ยวพี่สลับไอดีก่อน ก๊อปเมื่อกี้เป็นก๊อปเราอยู่ปะ เดี๋ยวใส่ให้ดูว่ามันยังไง ก็สะสมกดไปเรื่อยๆน้องๆได้แน่นอน